สบายดีทุกคน สบายดีพี่น้อง FC ทั้งพังไทยและกับพังลาว <laughs> มื้อนี้ก็อยู่กับลินแล้วก็หญิงเนาะสองสาวลาวพาชิมคือเก่า มื้อนี้ลินกับหญิงสิพาทุกคนมานั่งผีงไฟกินลูกซี้นแล้วก็ อัน เฮ็ดข้าวเฮ็ดอิหยังก็ข้าวปิ้งทาปลาแดกเคยกินบ่ทุกคน แบบอยู่ลาวน่ะขายหลายได้แบบเขาเจ้ามักขายตอนเช้า ตามแคมทางดอก เวลาแบบสิไปการแล้วก็ไปแวะซื้อมากินมื้อนี้ลินสิพาทุกคนเฮ็ด ตอนนี้ก็นั่งปิ้งลูกซี้นท่าก่อน ไป เนาะ ปลาแดงหอมๆพี่น้อง
กระปุกบักพริก
แป้งนัว
ผงนัวผงชูรส
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเขาคงหมดท้องหมด แห้งแซ่บหล่นหมดหัวบัดนี้ พอเลยซ้ำนี้
ปากก็สิได้เอามือกล้อง
เอ้าโล เขาขึ้นได้บ่หน่อยหนึ่ง
ทอกแล้ว
บ่ใส่หมดหรอก
ใจแล้วจ้ะ
แซ่บมื้อนี้
มื้อนี้เซาลินเป็นเชฟเนาะ
มักเผ็ด เอาเผ็ดๆบ่เสี่ยว
เอาเผ็ดๆโลดมันบ่อยากเผ็ดปานใดหมักพริกนะคือคนนี่แหละว่าซั่น
โอ้ เอาให้จ้ะ แซ่บเลยแล้วบัดนี้ สูตรคนอื่นเฮ็ดเป็นจั่งใดบ่รู้เนาะ
อันนี้สูตรเซาลิน อย่าฮ้องเพลงนะบ่ม่วนนี่
มื้อนี้เรามีแขกรับเชิญเนาะมือกลองแต่กี้แต่เก่าเราแหละเราก็เห็นหน้าเห็นตา
เบิ่ง สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ผู้นี้แหละ เอาแนมมัดงามอยู่ใดมันถูกแสงไฟขาวอยู่
ยามคนละของ
ปานนั้นอยากถ่ายนำว่ะ
นี่เนาะทุกคน นี่ให้เบิ่ง นี่ทุกคน อันนี้ก็น้ำราดข้าวเราเนาะเราสิเฮ็ดอัน
ถ่ายแต่มือได้
ข้าวอิหยังก็ เราสิเฮ็ดข้าวปิ้งทาปลาแดก อันนี้เราเฮ็ดน้ำราดมันก่อนแม่น
จีเขา
บัดนี้เราไปปั้นข้าวจี่นำกัน ไป เอาปั้นยิง
บวงยังจองหน่อยๆที่กามันถึงจ้องบวงบวงนะ
ปั้นให้ก่อนแปะๆเนาะทุกคน
เออเอาอันบวงก็ได้นะ
หรือสิเฮ็ดเป็นก้อนสวยๆมนๆก็ได้แต่ว่า
ไปก็ได้
ลินว่าลินอยากเฮ็ดแบบแปะๆแบบคือเขาขายอยู่แน่นะ เขาจะขาย
หัวยังสมอย
ล้างเลยเนาะมือนะ ที่จริงมันแบบจะเข้าปั้นได้เลยเนาะแบบแน่นๆเออเฮ็ดมนๆงามๆ
เออเฮ็ดมนๆนะบ่
หอมในทุกคนเขาใหม่ เป็นแต่อยากเฮ็ดอันนะ อยากเฮ็ดบังข้าวหลามเนาะยิงเนาะบ่มีโอกาสได้เฮ็ด
ไปไหน
ทุกคนได้กินแล้วบ่ข้าวใหม่นะ คือสิได้กินแล้วแหละ
เฮ็ดบางๆแน่นๆ
ถามซื่อๆ
งามบ่งามก็ส่ำคนปั่นนี่แหละ
งามบ่
นี่ทุกคน
เนาะ นี่ฮะก็มาใส่นี่ ของลินเฮ็ดอาตัดอยู่ เอาครอบก่อนแหละกินบ่หมดดอกซ้ำนี่กะ เฮ็ดให้ทุกคนเบิ่ง ก่อนขอรอแค่แหละ ขอรอแค่แหละอยู่
บ่เห็นเนาะ
เอาเขาใส่เลยเชียว ปิ้งเลยเบิ่งเคลียร์พื้นที่ก็มีลูกชิ้นเต็ม
ตอนนี้ประมาณ7 โมงเนาะ1 ทุ่ม ทุกคนกินข้าวเย็นเบิดแล้วบ่ข้าวแลงเบิดแล้วบ่ โอ้ร้อน
ล้างข้อตลอดเลย
เด้นิกมานั่งทางหน้าเนี่ย
มานั่งน่ะแม่
นี่นางวางแมวนี่
กินลูกชิ้นถาทุกคนหิวข้าวเลย
ผ่านนางแล้วก็ยื้อบ่ได้เห็น ก็ยื้อเอานะแม่
รับเอา
เห็นกูคือเก่าตามของได้เสือ
เห็นกูคือเก่านะ
เสียง อีนิกนะ
วุ่นวุ่นวุ่น
อีเอว่าสิมากินน้ำหายแล้วขึ้นเมื่อเฮือน ฮ้อน
เขาดาวเลยเนาะ
เขาดาวอยู่บนคาม
อ่า
<laughs> จดนิกเนี่ยไปนำ
ยิงไปนำแล้ว
เอาเหลือมา
เอาเจอยิงไปนำแล้ว
ไป บอ
ไว้น้ำกันเหรอวะ
ไปนำกันแล้วเนาะอืม ไปเขาดาวอยู่น่ะไผเคย
ตั้งแคมป์
เออ
ตั้งแคมป์เขาดาวแคมปิ้ง
ก็ <laughs> ดิฉันก็บ่อยู่บึงกาฬชู
อยู่เมืองขาม
เมนูนี่นั่นเมนูโปรดตอนอยู่ม.6 ม.7 เนาะกินประจำเลย โตนชั่วโมงเฮียนไปกินนี่ <laughs> นั่งเผาเตาอยู่ หอยกินแน่ซองอยู่อ่ะ
อืม ลืมเห็น อ่ะคุณคะเรียกมา อ่ะ ให้ลูกนึงโหลดมันเย็นก่อนจะกิน บ่กินได้ยิงเลย
หอยเรือ
เป็นน้ำมันหอนปะจ๊ะ
อืม คันบ่มีปลานั่นห้องหายคนอยู่เบิดคืนในเฮียสิส่งให้
อร่อยมากครับ นั่งพิงไฟเป็นคิดฮอดเด้คิดฮอดแต่คราวยังน้อย นั่งหมกในมะขาม หมกอัน
ส่งเอากระสักใหม่ๆน้ำจิ้มหน่อยแต่
แล้วก็อมในมะขามกินบ่ได้
เออ
คนอาบน้ำแล้วหน้าสด
อันนี้ประจบประหนาเพียงแต่นี้นะมันเกือบๆอยู่
เฮานี่ <laughs> เพิ่นใส่ซะเต็มสุดเลยคือว่าหนาวหนาว
เพิ่นขอใหม่หนึ่งบ่หัน นี้แหละ บ้านว่ายันอ้วน
เออไฟมันอ่อนนะ
จีนดาแต่น้ำปลาตัวเองแล้วก็จีนดา
นี่
กูอิ่มเลย
เอา บ่ได้เห็นมือเห็นแต่มือกู
บ่ได้มีผู้บ่าวจักคนได้
เอา เอากูหาจุกินมา
อายบักหญิงกับบักลิ้นบ่
อ่านคนรอครับผม
สมชายสวัสดีสมชาย เราชื่อสมชายนะ เบิ่งแน่
ได้แต่แย่งเลยนิกเอ้ย
ได้แต่แยงนี่เฮ้ย
บอกหาเขาเขาก็ว่าหาคือเพียง
ไอ้อะไรเนี่ย
แจเบิ่งแน่
นี่สิมีแบบโอ้
ว่าปันนั้น
นี่เนี่ยจะมีแบบ
อะไร เสียบบ่ได้จักเทื่อ ถึงหน้าตาก็สิคือกบข่อยแย่งแหวน <laughs> ข่อยขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่
เจ้าได้บ่อะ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 เสียบอะ
เสียบ เสียบอะเสียบ
อะโซ
เสียบ
ดังเลยเด้อเป็นนางเอกอัน MV มาแฮง
ไผ
อีนี้
อีเนี้ย
มึงนะ
อืม
อ่าตัว เว้นบอกมนต์หักสาวสาละวัน มื้อหน้าทุกคน เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปรีแอคเด้อ หาเบิ่งแหน่เด้อ
สาวสาละวัน
เป็นสาวสาละวันได้แบบเวลาอันสิเว้าใต้ซะ ที่จริงน่ะเป็นคนปากเซเด้อทุกคน แบบไปสิได้เขาก็ท้วงว่าอยู่ปากเซบ่สาวเขาว่า เชื่ออยู่บ่ คือสิเชื่อแหละเนาะ
ฮะเบิดไปสามไม้แล้ว กินเก่งเลยว่ะ
ไปแล้วบ่
ปิ้งกุ้งด้วยนะ กุ้งหัวใหญ่ นำอยู่ตู้กูด้วยนี่
หนีกว่าที่ชูเด้อไปเฮือนกู
อ้าวแล้วนะ
มันก็จะไอ้นี่กับกูตลอด
<laughs> ได้ยิงแล้วนะ สมมักจอยอีหลีเนาะ
แม่นแล้ว สมัครตัวอีกแล้ว
เฮ็ดตะปู
อันนี้มันรีบจน โอ้ ขายบริถามจากดี
ที่เผลอละบ้างค่ะ
อย่าดอกจักส่งไผไปกับฮู้เขาบ่ได้ฮู้จักเฮาดอก ผู้เนี้ยมานั่งข้างกูอย่างเงี้ยมันจะโตน้อย
สมว่ามักคนละอย่างได้สหญิงกับสลินอันนี้ของสหญิงสหญิง <laughs> สหญิงปั่นเนาะเพราะว่าสหญิงแบบมักแบบหุ่นดีๆเนาะแต่สหญิงน่ะบ่ได้หุ่นดีหรอกอันนี้แบบสลินมักอันนี้
เอาแบบคือเขาขายเลยได้นี่น่ะ เนี่ย เขาเราปั่นขายแบบนี้เลยแบบกินแล้วอิ่มมันนะ
บ่ บ่มึงอย่าตัดบทกูกว่า
บ่
กูนี่กูเว้าบ่ทันจบซ้ำอยู่นะ
อ้าว
กูบ่เว้าดอก
มันก็แบบไปทั้งมึงอ่ะ บู
ข้อยมัก
รอก็รอ
ข้อยมักคนสูงยาวขาวดี หลักๆมันต้องสูงเนาะแล้วก็หุ่นดีนำพร้อม
อัน
แล้วก็ <laughs> อายุอันแบบวัยรุ่น
แล้วก็นะเพิ่นมักคนเหนือเพิ่นนะ
<laughs> ผู้ชายแบบ เตะบานเนี่ยนะ <laughs> ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว
อืม
มันอิ่มความสุขคนนะจนล้นออกทางหู
อิ่มแล้ว
อิ่มความหัก
มันขีดเด้อ
ป้าเย็นน้ำนะนี่เอ้ยเย็นให้มันเต็มเลยกู
เอ้าบ่ได้เต็มบ่
เคยจักเทือนี่เอ้าเย็นจอกที่สอง
ของกินบ่แฮงมันจะบ่เต็ม
บ่จอกที่สองบ่ได้อันนี้
เป็นคนสาว
อ๋อความพันอะไรนะ
เออว่าเป็นคนสัตว์
เจ็บท้อง เขาถามว่าเศร้าเฮ็ดคลิปหรือว่ามึงเจ้าอะยังว่ะ
ปลาตัวกินหลายเลย
สิมาติดตามข่อยบ่
ฝากบอกเขาเจ้าในเด้อค่ะไปกด
แต่มันท่า
ติดตามในเด้อกดไลค์กดแชร์
บ่าวได้บ่าวน้อยแต่คนหล่อๆ
โอ้เมื่อยนำคนรอจะได้ซะนี่อะ
อ้าวรอลี่แหละ
รอฉันจะได้เนาะ
เอาจนผู้สาวตีกันเอา โอ้เห็นสิตีกันเอา
โอ้ยยอมเลยก่อนนี่ตีกันหยาดผู้ชายนี่แล้ว
ตีกันเอาแล้วเราคงหมักกันได้จ้ะ
น้องแมว น้องแมวเนาะ
ถึงหน้าตาข่อยสีคิ้วกบ ข่อยแย่งแหวน <laughs> ข่อยขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่ เสียบ <laughs> เสียบ
อะโซด อะเสียบอะ เอ้าแน่ได้เสียบอะไรมันนี่นะ
หืม
เอานะเอาได้เสียบอะไร
เนี่ย เสียบคากะลิบอะ เสียบ เสียบกี่เท่า
อะเสียบ
เอ้าเจ้าจะมาเอาผู้บ่าวจอยข่อยไปเสียบเลยนะ
ไม่กำลังเหลืองอ่องหอง
ใกล้จะฮอดเขาดาวแล้ว ทุกคนมีคู่เขาดาวแล้วบ่ สตักยังโสดเด้อ
บ้านนี้สตาร์คือสิจามปีจามปีเลย เพิ่นข้าวเวียกเนาะทุกคนเลยบ่ได้มานำ หนาวแห้งเนาะตอนนี้นะ
แต่ยังหน่อยนะไผกะลงนะ บัดใหญ่ขึ้นมาแล้ว เซาลินผัดงามเซาหญิงผัดขี้ร้ายโอ้ยมันมาต่างกันแท้ผู้หนึ่งเอือดผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งจ่อย
สยิงให้งามแล้วเบิ่งในเดี๋ยวสยิงขี้ลาย
โอ้ย ก็มีแต่เจ้าและเซาลินเอ้ยย่องข่อย
เขาว่าบ่งามนี่นะตาบอด
เออจะไปเว้าเถอะ
นี่แม่
ไหลบักปีเตอร์
บ่กูไล่เออบักปีเตอร์
อันนั้นแหละบักปีเตอร์จังว่าอยู่
<laughs> แม่กะสาวอยู่บักปีเตอร์ ซื้อมันคือม่วนแท้
เหมียวเขาเอากล่องน้ำบ่เหมียว
ผู้บ่าวจอยมัน
เจ้าก็อย่าเอาขึ้นมาเถอะให้สิกินให้เท่านี้บ่
ตกกองไฟ ผู้บ่าวจอยเพิ่นน่ะตกกองไฟ
มื้อนี้มีความลับสิมาบอกนะแบบนี้นะสเปคซะหญิงเลยเนี่ยจะจอย
จี
<laughs> นี่สเปคสลินเออหอน
แห้ง แน่แน่บ่ได้โซ่ซับนะเมืองเบิ่งว่ามาขายกันอยู่บ่มีสเปคเนาะทุกคน ตอบแบบดาราอันบ่มีสเปคเนาะมักคนที่เข้ากันกับเฮาได้เว้าลิ้นพันแบบดาราเด้อนี่เด้อบ่แม่นดาราก็อย่างอยากตอบแบบนั้น
ฮักกันที่ใจเนาะทุกคนก็เพียงแต่เข้าใจกันแล้วก็พอ
โลกสวย โลกสวยมากแม่และทุกคนนี่
เว้า เว้าคือมันงามเด้อ เลือกได้
ตอนนี้กะมันแหมแล้วเนาะข้าวจีทุกคนลืมข้าวจีเฮาหรือบ่ยังบ่ทันลืมติเนาะนี่ข้าวจีเฮาเนาะมาเฮาก็สิมาราดที่จริงก็สิมีแบบว่าอันนั้นแหละบ่ได้เอาบวงดอกลาดนะอิหยังก็อิหยังตัวมัน
เป็นพลอย
อันจ้ำเป็นพลอยน่ะเอากาบกล้วยเฮ็ดก็ได้
เอาออกนะผู้บ่าวจอยนี่นะ
เอามาราดมันจั่งแบบทาทั่วถึงอันนี้เฮาบ่มีเนาะแบบมันเดิกแหละลิ้นค้าก็เลิกเวียกมันหานำบ่ทันก็เลยเอาบวงราดเนาะแซ่บนะทุกคนอะเสียบอะ <laughs> ทุกคนเบิ่งอยู่บ่สาวลาวอันตัวเราคำคมแล้วนะตัวเรามักว่าอันลงถ่ายแล้วนะอีหยังก็ยิงอีหยังก็ข่อยบ่งามบ่อีหยัง
ถึง
อีหยังให้เจ้าหญิงสอน
ข่อยถึงหน้าตาข่อยสิคือกบแต่ข่อยก็แย่งแหวนข่อยขอเป็นแฟนจะได้บ่อะเสียบเสียบ
อะลองเว้าดูเฮ็ดหน้านิ่งๆถึงหน้าตาข่อยสิบ่งามแต่ข่อยก็คือกบอ้าวแม่นบ่
หยุดบ่แม่น ถึงหน้าตาข่อยสิคือกบแต่ข่อยก็แย่งแหวนข่อยขอเป็นแฟนจะได้บ่อะเสียบ
อันนี้นี่บ่เอาไว้
เสียบ เขาเจ้าสิบ่ว่าเว้าแต่เขาเจ้าบ่ได้เว้าเด้อมักในผลงานของลาวเนาะมักคำคมของลาว
<laughs> เบิ่ง บ่แบบเป็นคำคม ถึงหน้าตาข่อยสิคือกบแต่ข่อยแยงแหวนอะขอเป็นแฟนเจ้าได้บ่อะเสียบอะโส
เอาสายเขา
ดไผโทรมาบัดนี้
ดอกแก้ว
คุณแม่โทรมาลูกไปไสน้อ
บ่ได้บอกเรา
บอกแล้วแต่สงสัยเราสิว่าโอ้ยไปสิได้น้อมา
ที่ว่าสาวลินเป็นลูกสาวเดียวคือเพิ่นเป็นลูกคนเดียวเลยเนาะทุกคนเพิ่นบ่มีอ้ายมีน้องเป็นลูกผู้เดียวเลย
บาดเดี๋ยวเงินมา แม่นบ่ได้ง่ายอยู่บ่เหงาเนาะลูกผู้เดียวนี่เว้าอยู่ผู้เดียวคือพี่บ้า
สาวหญิงนั่นมีน้องสองคนก็เป็นลูกสาวเดียวกันเพราะผู้หญิงผู้เดียวเนาะน้องน่ะเป็นผู้ชายสองคนผู้หลาก็ออกหญิงออกชายแหน่ <laughs> สาวหญิงเป็นลูกกกเนาะเป็นลูกคนโตเว้าไปซื่อๆหั่นแหละ
สตาร์ทเด้สตาร์ท
สาวตักเป็นลูกผู้ที่สองมีอ้ายแล้วก็มีน้อง
เป็นผู้กลางมีอ้ายมีน้อง
เป็นมีผู้หญิงสองคนเนาะสาวตักแล้วก็น้องเมย์แล้วก็อ้ายเพิ่นผู้หนึ่ง
อ้ายอันอ้ายสตาร์ทแหละพาพวกเฮาไปอันผาดโผนนะ
แม่นแล้ว
ทาหลาดปลาแดก โอ้ยมีแต่ตอนหมกเพชรทุกคน
บ่ได้เผ็ดบักพริกนะ
โอ้ตาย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 
ห่วย ขออภัยในความบ่ทันอาบน้ำเนาะทุกคนถึงหน้าตาข้อยสิขี้ร้ายแต่ข้อยก็ขี้ร้ายคือเก่าว่าซั่น <laughs> อันนี้คำคมของสาวหญิงเองเนาะบ่ได้ไปก๊อปไผมา <laughs> ถึงข้อยสิขี้ร้ายแต่ข้อยก็แต่งกินเป็นอ้าวได้อยู่บ่แบบนี้ <laughs> ลิ้นคนเดียว
อยู่ผู้เดียว เหงามากเลยเหมือนเหงาเนี่ย
ความงามข้อยก็มีข้อยหักผากไว้อยู่เกาหลีพู้นยังบ่ทันไปเอา ถูกเลขมื้อแลงก่อน400ล้าน
ขอยังวันซื้อสัก ขอยังวันซื้อสักเอามา
โอ้ยคัน 8โมงแล้วเจ้าก็
เอาโทรศัพท์มา ตะละแหลนแทนแทนเนี่ยเนาะทุกคนนี่กะ สุกแล้วก็สิออกมาเป็นอันนี้แต่ว่า หอม หอมปลาแดก
ปลาแดกกระปุกแล้ววะเบิ่งปลาแดกดิบ
ปลาแดกกระปุกปลาแดกกระปุกบ่มีไม้ขีดเนาะให้เนาะ
เด้
จนแล้วแล้ว
เด็กขีบจักอันเด เขาบ่ได้ล้างจำบ่จัก พริกแหละอันนั้นน่ะเอาหนามันลงให้มันแห้ง แล้วมันตกอีกเด้อ
หอมครับมาซิมเลยบัดนี้แล้วแล้ว หอมเลย
ฮ้อน โอ้ยฮ้อนแฮง
จับมา
มันฮ้อน มันยังฮ้อนอยู่
จับมาสู้
เอาตัวนี้ซะ นี่เอาตัวจอยๆ
นี่ฝีมือการปั้นข้าวของเซาลินกับเซาหญิง กินเลย แซ่บอยู่บ่คือสิเข้มหญิง บ่เข้มดอกนะ
หวาน
ป้านัวขนาด บ่นัวแน่แล้วเป็นนัวเป็นตุ่มไม่นัว
สมอย เว้าหยอกหมู่ ที่จริงน่ะชื่อเพิ่นชื่อนี้ค่ะเอิ้นเพิ่นสมอยเว้าลิ้นซื่อๆป้านัวแฮงอีหลี
ใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ตัวโตใหญ่ๆ
ต้องขอบใจเนาะเพราะว่า ยอมรับเลยเนาะว่าเป็นคนเฮ็ดกินบ่เก่ง เพราะว่าส่วนหลายมันเฮ็ดแต่เวียก
ความจริงแล้วนะ เขาสิบอกความจริง ว่าจะ <laughs> หลินน้ำเขา
จริงนะ
เขาเห็นเหมือนในคลิปก่อนแต่ความจริงแล้วเขาเป็นประธาน
<laughs> ควาย เอาดีๆ
มันคิดมุกบ่ออกใจมันบอกคิดฮอดแต่เจ้า คำคมสนะ
บ่เนาะอันที่จริงลินก็สิบอกความจริงทุกคน ลินบ่แม่นหมอลินเว้าหยอกซื่อๆอันแบบลินเว้าซื่อๆว่าลินเป็นหมอแอบอ้าง ที่จริงอั่น เอาอย่าหัวหัวอีหยัง
เอา เอาหัวซื่อๆ
เว้ากำลังซีเรียส ที่จริงนั่นลินเป็นมหาเศรษฐี <laughs> มาจากดูไบ ดูไบเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าก็สิไปดูไบก็ไปเบิ่งใบมะพร้าว
อือ
จั่งใดก็ มื้อพักนี่ก็สิไปฮาวายเนาะ ไปฮาวายอยู่ปาโค สิมาชวนเจ้าหญิงนั่นแหละเจ้าหญิงกับเจ้าตักไปฮาวายนำกัน ออกเสียงมันถูกได้ทุกคนฮาวาย
เอาไหว เอาไหวฮัสซัน
พวกเฮานี่ก็บ่แม่นแต่เฉพาะแต่ลินเนาะที่อันมาจากดูไบน่ะ มานำกัน3คนเนาะ แซ่บเด้ยังว่าอยู่
หลักๆแล้วนั่นเจ้าหญิงนั่นถึงว่าหน้าตาเป็นนี่แต่เจ้าหญิงแต่งกินเก่งนะเพราะว่าจำเป็นนะทุกคน เป็นลูกผู้ใหญ่กว่าหมู่นี่เป็นลูกกกก็เลยได้แต่งกินให้แม่เพราะแม่เป็นค้าขายเครื่องเนาะ เบิดละ
สุดท้ายเนาะคลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะทุกคน สุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกเฮาในเด้อ3คน3สาวสาวลาวพาซิม
เสื้อตัวนี้
ฝากทุกคนเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พวกเฮาในเด้อพ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.